สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และแฟนคลับลุงพลทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับรูปภาพโดยได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ลาก่อนกกอก ขอบคุณ สองอาทิตย์ สี่วันเต็มๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ ยูทูบบ้านลุงพล และลุงกับป้าที่ได้มาส่ง และชาวบ้านทุกคนมีน้ำใจใจดีกับผมมาก จะไม่ลืมหมู่บ้านนี้ แน่นอนครับ ยี่สิบเอ็ด อาจจะได้เจอกันอีกที ต่อ สิบสี่ถึงสิบห้า กทมลุยต่อครับ ซึ่งภายหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย คนแรกบอกว่า กลับบ้านเรารักรออยู่ เดินทางปลอดภัยจ่าแอด คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัยครับคุณจักรี แล้วกลับมาหาลุงกับป้าอีกนะครับ คนถัดไปบอกว่า รักษาความดีของน้องไว้ ความดีเป็นสีแก่ตัวนะครับจักรี ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคนดีนะครับ คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัยครับแอด คนถัดมาบอกว่า อย่าลืมชวนแต่ไปทำงานด้วยนะครับ แต่จะได้มีเงินส่งค่างวดรถนะครับ จะได้ไม่ต้องออกมาไลฟ์สดให้คนด่านะครับ คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกชายตัวเล็ก หนุ่มน้อยคนเก่งสุดยอดมากเลยครับ คนถัดมาบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะจักรีสู้ๆครับ รอดูผลงานนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะจ๊ะ คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัย ดูแลรักษาสุขภาพนะ โดโดคนดี อยู่ไหน ก็มีแต่คนรักเมตตานะครับ คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกชาย หนุ่มน้อยคนเก่ง คนถัดมาบอกว่า ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะคะ น้องจักรี เสร็จภารกิจ กลับมาหาลุงป้าอีกนะครับ คนถัดไปบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะคะจักรี คงคิดถึงคนบ้านกกอกแน่ๆเลยอารมณ์นี้ คนถัดมาบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ แอบร้องไห้แน่ๆเลย คนถัดไปบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณจักรีน้องแอดมิน คนเก่ง สุดยอดค่ะ บุญรักษานะคะ เดินทางปลอดภัยราบรื่นปลอดภัยนะจ๊ะน้องหลา คนถัดไปบอกว่าขอให้น้องจักรีเดินทางถึงอุดรด้วยความปลอดภัยนะคะ คนถัดไปบอกว่าอบอุ่นดีน้องเดินทางปลอดภัยนะครับน่ารักมากจ้ะน้องจักรี ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัย ตลอดทุกๆเส้นทางนะครับน่ารักมากครับ คนถัดมาบอกว่า มากรุงเทพแถวไหนเพื่อมีโอกาสจะพาคุณแม่ไปขอกอดสักที คนถัดไปบอกว่า ตัวน้องน้อยแต่ใจเต็มมากๆเลยจ้า คนถัดไปบอกว่า เดินทางปลอดภัยครับสุดหล่อ คนถัดไปบอกว่า เดินทางปลอดภัยหนุ่มน้อยผู้ทรงคุณธรรม คนถัดไปบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะน้องจักรีรักษาสุขภาพด้วยนะลูกหนาวแล้วครับ ก่อนกลับบ้านสถานีต่อไปเจอกันที่กทม ไปมาไหว้ครับ มาขอพรผูกแขนจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอกด้วยครับ ทวดเข็มอายุร้อยสองปีครับ จักรีไปกราบไปไหว้ ให้เงินท่านใช้ด้วย จักรียังได้บอกอีกว่า ฝากดูคลิปด้วยนะทุกคน นะแต่ไม่มาผูกแขนเหรอฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่าขอให้น้องจักรีรวยๆและน้องชอบแจกมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ ที่แก่ชราและคนยากไร้ สุดยอดเด็กค่ะน้องจักรี อยากถามว่า คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไร เลี้ยงลูกมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ภูมิใจแทนพ่อแม่ อนาคตถ้าได้บวชพระ เบื่อทางโลกีเมื่อไหร่ คงจะเป็นพระที่ดีและ สุปฏิปัน คนถัดมาบอกว่าขอให้ปลอดภัยในทุกๆที่ ไป ถ้าไปดูสถานการณ์กับพี่ๆน้องๆ ก็ขอให้หลบรถฉีดน้ำดีๆด้วยนะ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะหนุ่มน้อย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะจักรี เดินทางปลอดภัยพ้นภัยพ้นผ่านจากคนสันดานหยาบพ้นจากโจรสองร้อยนะครับ คนถัดมาบอกว่าขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัยตลอดทุกๆเส้นทางนะครับ และก็จักรีก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเลี้ยงส่ง โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน ขอบคุณมิตรภาพแบบพี่น้องกัน ยูทูบเบอร์บ้านลุงพล ขอบคุณ สองถึงสาม อาทิตย์ สามวันเต็มนะครับ เราได้อยู่กันแบบพี่น้องอบอุ่นมากเลยครับ ได้พบมิตรที่ดีพบเพื่อนที่ดีๆครับถ้ากลับไปบ้านคงจะคิดถึงแต่กกอกนะครับ อยู่แล้วอบอุ่นเหมือนบ้านตัวเองเลยครับ จักรีอยากบอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับชาวบ้านกกอก ลุงพลป้าแตน คิดถึงทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ